同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเราชื่อพลอยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทใหม่กันนะคะ ก็คือบทที่สองนั่นเอง ชื่อบทว่าอะไร นักเรียนอ่านได้ไหม他今年十六岁นะคะ ก็คืออะไรคะ ปีนี้เขาอายุ สิบหก ปีนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่น เรามาเรียนชูจื้อกันก่อนเลย ชูจื้อนะคะก็คือตัวเลขนั่นเอง เรามาทบทวนตัวเลขกันก่อน นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่า ตัวเลขแต่ละตัวเนี่ย อ่านออกเสียงภาษาจีนว่าอย่างไร อ่ะ มาทบทวนกัน เริ่มที่เลขหนึ่ง ออกเสียงว่า อี สองก็คือ 二 สามก็คือ 三 สี่ก็คือ 四 ห้าก็คือ 五 หก 六 เจ็ด 七 แปด 八 เก้า 九 และสิบ 十 อ่ะ ตัวนี้จะเป็นคำว่า ซื่อ ซื่อนะคะ สี่คือซื่อ สิบคืออะไรคะ 十十 อ่า โอเค อันนี้คือหลักหนึ่งถึงสิบนะคะ หลักหน่วยเนาะ ให้นักเรียนจำไว้นะคะ จำให้ขึ้นใจ จำให้ได้นะคะ มีอยู่แค่สิบตัว แล้วถ้านักเรียนจำสิบตัวนี้ได้นะคะ ตัวอื่นๆนักเรียนก็สามารถตอบได้นะคะ อย่างเช่น อ่ะ มาดูสิบกันบ้าง สิบขึ้นไปเราอ่านว่าอย่างไร คำแรกนะคะ 十一十一 ก็คืออะไร สิบเอ็ด นะคะ 十二 ก็คือ สิบสอง ก็คือเราเอาสิบกับสองมาใช่ไหมคะ ก็คือ สิบสอง ก็อ่านไปเลยว่า 十二 ต่อไป สิบสาม คืออะไร 十三十三 สิบสาม สิบกับสามก็คือ สิบสาม นะคะ ต่อไป สิบสี่ 十四十四 ก็คือตัวแรกนะคะ 十 ก็จะห่อลิ้นใช่ไหมคะ 四 ตัวสี่ เลขสี่ก็คือจะไม่ห่อลิ้นนะคะ ต่อไป 十五十五 ก็คือ สิบห้า นั่นเอง อันนี้คือคำศัพท์ทบทวนนะคะ เราเชิญเพิ่มเติมมาให้แล้วนะคะ เผื่อเราลืมกันนะ ว่าแต่ละคำออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ อันนี้จะไม่มีในหนังสือนะ อ่ะคำนี้คือคำว่าอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย ฉือลิ่วใช่ไหมคะ ฉือลิ่วคือ สิบหก ต่อไป ฉือชี สิบเจ็ด ฉือปา สิบแปด ฉือจิ๋ว สิบเก้า และสุดท้ายค่ะ เออฉือ ก็คือ ยี่สิบ ก็คือมันจะเป็น สอง กับ สิบ ใช่ไหมคะ ก็คือ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็นเลขสามตัว สมมุติเราจะบอกว่า ยี่สิบสาม เราก็บอกว่าอะไรคะ เออ ฉือ ซาน ก็คือ ยี่สิบ กับ สาม ใช่ไหมคะ ก็เป็น ยี่สิบสาม นะ เออ ฉือซาน ก็คือ ยี่สิบสาม นั่นเอง อันทีนี้มาดูหลักหน่วยกันบ้าง อ่า หลักสิบกันบ้าง แต่ละหลักสิบอ่านว่าอย่างไร ยี่สิบ ก็คือ เออฉือ ใช่ไหมคะ สามสิบ ก็ ซานฉือ สี่สิบ 四十 ห้าสิบ 五十 หกสิบ 六十 เจ็ดสิบ 七十 แปดสิบ 八十 เก้าสิบ 九十 และหนึ่งร้อยนะคะ เราออกเสียงว่า อีป๋าย อีป๋ายนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ อันทีนี้เรามาเรียนคำศัพท์กันบ้างนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบห้า นะคะ ตาคายเออฉืออู่เย่นะคะ เออฉืออู่คืออะไร ยี่สิบห้า นะคะ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบห้า เรามาเรียนซื้อหยี่กันก่อนเลยก็คือคำศัพท์นั่นเอง เอามาดูคำศัพท์คำแรกค่ะ จิ้นเหนียน จิ้นเหนียน ปีนี้ เหนียนแปลว่าปีนะคะ เหนียนแปลว่าปี จิ้นเหนียนคือปีนี้ ถ้าหมิงเหนียนคือปีหน้านะคะ ต่อมา ตัวต้า ตัวต้า อายุเท่าไหร่นะคะ ตัวก็คือแปลว่ามาก ตาก็คือใหญ่ มากมายใหญ่โตก็คือเหมือนกับถามคำถามแล้วค่ะว่า อายุเท่าไหร่ หรือจะอีกถามอีกคำหนึ่งก็ได้คำว่า ซุย อ่ะ ซุยคำนี้แปลว่าขวบหรือปี เราจะใช้บอกในอายุที่ไม่เกินสิบขวบนะคะ บอกที่ยังไม่ถึงสิบขวบเนาะ ถ้าถึงสิบขวบขึ้น อ่ะ ในการถาม ใช้ในการถามนะคะ ถามและบอกที่ยังไม่ถึงสิบขวบ แต่ถ้ามากกว่าสิบขวบขึ้นไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนใช้คำว่า ตัวต้า นะคะ ตัวต้า ส่วนจีอ่ะส่วนคำว่าซุยนะคะ เราจะถามว่า จีซุย จีซุย ก็คือกี่ขวบนะคะ จีตัวนี้ก็คือ กี่นั่นเอง กี่ขวบใช่ไหมคะ จินเหนียนจีซุย ปีนี้กี่ขวบแล้วใช่ไหมคะ กับจินเหนียนตัวต้า ก็คือปีนี้อายุเท่าไหร่คือถามคนโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ต่อไป เสี่ยว学生เสี่ยว学生เสี่ยวคำนี้นะคะ แปลว่าเล็ก ใช่ไหมคะ ก็คือเล็กเนาะ学生แปลว่านักเรียน นักเรียนชั้นเล็กๆเนี่ย เราเรียกว่าชั้นประถมศึกษานั่นเองนะคะ ชั้นประถมศึกษา อ้าว แล้วถ้าถามว่า แล้วเสี่ยวเนี่ยไม่ใช่หมายถึงเด็กตัวเล็กๆที่เป็นอนุบาลเหรอคะ อนุบาลเราจะมีคำว่า อันนั้นคือจะคำว่าเด็กเลยนะคะ ก็คือเอ๋อถงนะคะ เป็นเด็กนะคะ ก็คือใช้อีกคำหนึ่งที่แปลว่าอนุบาลนะคะ อันนี้ก็คือระดับเล็กลงมาหน่อยก็คือเสี่ยวใช่ไหมคะ ก็คือชั้นประถมศึกษา ต่อมาคำว่าอะไรคะ ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ชูจงเชิง ชูจงเชิง คำว่าชูคำนี้นะคะ แปลว่า เริ่มต้น แรกเริ่มนะคะเฉวยเชิงก็นักเรียนใช่ไหม นักเรียนเริ่มต้นเลยระดับต้นนั่นนะคะ ก็คืออะไร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนั่นเอง ก็คือที่เป็นนักเรียนอยู่ตอนนี้ นักเรียนอยู่มสองใช่ไหมคะ ก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คือชูเฉวยเชิงนะคะอ่ะชูจงเชิงอ่ะคำนี้ เราชื่อใส่มาผิดนะคะ ขออภัยด้วย คำนี้ต้องเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่าจงนะคะอ่าคำว่าจงนะอ่าชูจงเชิง ก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนั่นเองเสี่ยวเฉวยเชิงก็คือชั้นประถมศึกษา ต่อมานะคะ เกาจงเชิง เกาจงเชิง เกาคำนี้แปลว่าสูง ใช่ไหมคะ ก็คือสูงขึ้นมาหน่อย จะมีเสี่ยวใช่ไหมคะ เสี่ยวก็คือชั้นประถม ชู ชูก็คือตรงกลางนะคะ เริ่มต้นเนาะ เริ่มต้นหลังจากนั้นก็จะมาเป็นเกาใช่ไหมคะ เกาก็คือสูง เกาจงเชิงก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเองนะคะ ตอนปลายนะ ก็คือนักเรียนมปลายนั่นเอง ต่อมามาดูพี่ใหญ่สุดเลยนะคะ ก็คืออะไรคะ ต้าเฉียเชิง ต้าเฉียเชิง คำว่าต้าคำนี้ก็คือใหญ่นะคะ ใหญ่สุดแล้วเนี่ย ในนี้นะคะ ก็คืออะไรคะ นักศึกษานั่นเอง นักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะ ต่อมามาดูคำย่อที่เราเรียกกันนะคะ คำว่าชูอี คำนี้มันหมายถึง ก็หมายถึงมหนึ่งใช่ไหมคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ชูอี ก็จะเป็นมหนึ่ง ชูคำนี้ย่อมาจากคำว่าอะไร ก็มาจากคำว่า ชูจงเชิง ก็คือนักเรียนมต้นนั่นเอง ชูจงเชิง อ่ะ ชั้นไหนของชูจงเชิงล่ะ ก็คือชั้นหนึ่งใช่ไหม ก็คือมต้น มหนึ่ง ก็คือชูอี ถ้าเราเป็นมสอง เราจะบอกว่าอะไรคะ นักเรียนมสอง ก็จะเป็นชูเออร์ ถ้าเป็นมสาม ก็จะเป็นชูซาน อ่า ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นมสี่ล่ะ มสี่ เราจะไม่เรียกว่าชูซื่อนะคะ ก็คือเราแบ่งตามระดับของไทยเลย มต้นก็จะมีแค่มหนึ่งถึงมสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกหนึ่งถึงสาม ส่วนมปลายที่มีมสี่ มห้า มหก ก็มีสามระดับเหมือนกัน เขาก็จะเริ่มนับระดับหนึ่งใหม่ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม แต่เป็นของมปลาย อ่ะ มาดูกัน อย่างเช่นคำว่า เกาอี เกาอี ก็คือมสี่นะคะ เกาที่นี้ก็คือย่อมาจากอะไร ย่อมาจากมปลายใช่ไหมคะ มปลาย อีที่นี้ก็คือมปลายชั้นแรกเลยก็คือชั้นมสี่ ถ้าเป็นมห้า ก็คืออะไรคะ เกาเออร์ ถ้าเป็นมหก ก็จะเป็นเกาซานนะคะ ต่อมาการบอกระดับเหมือนกันเลย สำหรับมหาวิทยาลัยก็เหมือนกันนะคะ คำนี้อ่านว่า ต้าอี ต้าอี ก็คืออะไรคะ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ก็คือปีที่หนึ่งนะ อย่างเช่น ประเทศไทยเรามี สี่ ปี ห้า ปี และ หก ปีใช่ไหมคะ สี่ ปีคือทั่วไป ห้า ปีก็เป็นพวกคุณครูและก็นักวิศวกรทั้งหลาย ส่วน หก ปีก็จะเป็นพวกหมอนะคะ ทันตะ อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเรียกตามชั้นปีกันนะคะ ปีหนึ่งก็เรียกต้าอี ถ้าปีสองล่ะ เราก็เรียกต้าเออร์ ถ้าปีห้าอย่างคุณครู ก็เรียกว่าอะไรคะ ต้าอู ถ้าอยากเป็นคุณหมอหน่อย ก็เป็นปีหก ตาลิวนะคะ แต่ว่าประเทศจีนเขาก็จะเรียนหมอกันแค่ห้าปีนั่นเอง ไม่ได้เหมือนของไทยนะคะ ที่เรียนหกปีนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคำต่อไปกันเลยดีกว่า คำว่าช่าง ช่างในที่นี้แปลว่าเรียน ก็คือการเข้าเรียน จริงๆช่างมันมีคำว่าอะไรคะ คำว่าบน ใช่ไหมคะ คำว่าบน แต่ในสถานการณ์นี้เราจะเรียกว่าเรียนก็คือการเข้าเรียนนะคะ การเข้าเรียน อย่างเช่นคำว่าอะไร ที่นักเรียนคุ้นเคยกันก็คือคำว่า ช่างเคอ ช่างเคอก็คืออะไรคะ เข้าเรียนนั่นเองนะคะ ต่อมา โห โห อ่ะ เสียงสามนะ โห คำนี้แปลว่ามีนะคะ โห แปลว่ามี ต่อมา จื้อ จื้อ จื้อคำนี้จะเป็นคำว่า จะแปลว่าตัว จะเป็นลักษณะนามของสัตว์นะคะ ที่เป็นตัวเล็กๆนะ ลักษณะนามของสัตว์ที่เป็นตัวเล็กๆนะคะ ต่อมา อูกุย อูกุย อูกุยก็คือเต่านั่นเองนะคะ อูกุยก็คือเต่า ต่อมา เหนียน เหนียน แปลว่าปี เหมือนที่เราเชยบอกเราว่า จินเหนียน คือปีนี้ หมิงเหนียน คือปีหน้า ถ้าเหนียนเฉยๆ ก็คือปีนะคะ อันนี้มาดูคำศัพท์ ไหว้กง ไหว้กงก็คือคุณตานะคะ ก็คือฝั่งแม่นะคะ ต่อมา ไหว้โผ ไหว้โผ ก็คือคุณยายนั่นเอง ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ในครอบครัวกันบ้างนะคะ คำศัพท์ในครอบครัวอันนี้เราเชื่อเอามาเสริมให้นะ หรือว่านักเรียนจะเปิดไปที่หน้า ยี่สิบหก ก็ได้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก นะ ก็จะมีเกี่ยวกับแบบฝึกหัดการฟังให้เราไว้ทำ แต่ว่ามันจะมีคำศัพท์ของคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ไปแปลความหมายคำศัพท์แต่ละคำในหน้าที่ ยี่สิบหก ได้นะคะ อ่ะมาดูคำแรกนะคะ คำแรก เย่เย่ เย่เย่ ก็คือคุณปู่นะคะ คุณปู่ ฝั่งคุณพ่อนะ อันนี้ฝั่งคุณพ่อ ไหนนาย ไหนนาย ก็คือคุณย่า อ่ะมาฝั่งคุณแม่บ้าง ไหว้กง เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ไหว้กงก็คือคุณตา ไหว้ผัว ก็คือคุณยาย อ่ะวันนี้มาดูฝั่งคุณพ่อคุณแม่เราบ้าง ป้าปะ ป้าปะ ก็คือคุณพ่อ มาม่า มาม่า ก็คือคุณแม่ ทีนี้ก็จะมีอะไรคะ มีพวกเราออกมา อ่ะมาดูกัน เจี๋ยเจีย เจี๋ยเจีย ก็คืออะไรคะ ก็คือพี่สาว เก้อเก๋อ เก้อเก๋อ พี่ชาย ไม่เหมย ไม่เหมย น้องสาว ตี้ติ ตี้ติ ก็คือน้องชายนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาทบทวนกันหน่อยสิที่เราเรียนไปเมื่อครู่นี้นักเรียนยังจำได้ไหมคะ อ่ะ รูปแรก รูปแรกอะไรเอ่ย น่าจะเป็นคุณพ่อไหมคะ คุณพ่อเนาะ ครอบครัวของชินจังนะคะ ครอบครัวของชินจังกับเต่าอีกหนึ่งตัวใช่ไหม อ่ะ ข้อแรกคืออะไรคะ พ่อก็คือ ป้าปะนั่นเอง ส่วนนี้คืออะไรคะ ตัวเล็กๆ เป็นเด็กทารกน่าจะเป็นอะไรคะ น้องสาวใช่ไหม น้องสาวของชินจัง น้องสาวภาษาจีนคืออะไรคะ ไม่เหมยนะคะ ไม่เหมย อ่ะทีนี้รูปต่อมา คุณแม่ คุณแม่จอมดุก็คือใครเอ่ย มาม่านะคะ มาม่า และชินจัง ชินจังเป็นพี่ชายใช่ไหมคะ พี่ชายภาษาจีนก็คือ เกอเกอ เกอเกอ และสุดท้ายเลี้ยงเต่าหนึ่งตัวก็คืออะไรคะ อูกุย อูกุย นั่นเอง อ่ะทีนี้มา มาดูนักเรียนนะคะ ทั้งสี่ระดับกันบ้าง ตั้งแต่ระดับประถม มัธยม มัธยมต้น มัธยมปลาย และนักศึกษามหาวิทยาลัย อ่ะมาดูกัน ข้อแรก เราออกเสียงว่าอะไรคะ เกาจงเชิงใช่ไหมคะ เกาจงเชิงก็คือ มอไหนเอ่ย เกาแปลว่าสูง อ่ามอปลาย มอปลายรูปไหนคะ รูปที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ เกาจงเชิงก็คือ รูปที่สามนั่นเองนะคะ รูปที่สามนะ ต่อมา ต้าเฉียเชิง ต้าเฉียเชิง ต้าคือใหญ่สุดเลย ระดับใหญ่สุดแล้วในนี้ก็คือ อ่า นักศึกษามหาวิทยาลัยนั่นเอง ต่อมา小学生小学生ก็คืออะไรคะเสี่ยวเล็กๆอ่าประถมนะคะประถม และคำสุดท้ายเราออกเสียงว่าชูจงเชิงอ่าเราชูเขียนตรงนี้ผิดอีกแล้ว คำนี้จะไม่ใช่คำว่าฉุยนะคะ จะเป็นคำว่า จงนะคะ อ่าก็คือนักเรียนชั้นมต้นนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เราก็เรียนเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือเรียนคำศัพท์หน้าที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กันไปเยอะแล้วนะคะ ทีนี้เราช่วยมีแบบฝึกหัดให้เราทำนะคะ ให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนคัดศัพท์นะคะ คัดศัพท์ในหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ลงในสมุดคัดจีนเนาะ โดยเขียนเป็น หนึ่งคำนะคะ โดยเวลาในสมุดคัดศัพท์เราใช่ไหมคะ มันจะเป็นช่องช่องช่องใช่ไหม ให้นักเรียนเขียนตัวละช่อง อย่างเช่นคำว่าต้าเฉวยเชิงเนี่ย มีทั้งหมดกี่ช่องคะ มีทั้งหมดสามตัวอักษร ก็คือสามช่องนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนพินอิน พินอินนี้จะอยู่ด้านบนนะคะ และคำแปลให้นักเรียนเขียนคำแปลภาษาไทยด้วยด้านข้างนะคะ อันนี้คือหนึ่งคำแล้วนะคะอ่ะต่อไปคำที่สองอะไรอ่ะนักเขียนนักเรียนก็เขียนไปนะคะสำหรับวันนี้ก็เราจะเรียนเพียงเท่านี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอ่ะเดี๋ยวคาบหน้านะคะ คาบหน้าเรามาเรียนกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็เสียเคเลอ同学们再见。